ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพน้ำท่วมในพื้นที่รอบนอกของอำเภอหาดใหญ่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาพบว่าเริ่มมีมวลน้ำเข้าท่วมเส้นทางหลายจุดเช่นในพื้นที่หมู่สองบ้านทุ่งใหญ่ตำบลทุ่งใหญ่น้ำได้ท่วมเส้นทางเข้าหมู่บ้านระดับน้ำสูงรถเล็กไม่สามารถผ่านได้แล้วชาวบ้านต้องเดินลุยน้ำที่ท่วมสูงถึงขาในขณะที่รถจักรยานยนต์บางคันที่ฝืนขับฝ่าน้ำก็ดับต้องเข็นกลับมานอกจากนี้ถนนกาญจนวนิชเส้นทางหาดใหญ่สงขลาสายเก่าตรงปั๊มปตท.ควนหินตำบลพะวงน้ำได้ท่วมถนนเข้าออกเมืองสงขลาทั้งสองฝั่งรถสัญจรลำบากโดยเฉพาะรถเล็กบ้านเรือนร้านค้าต้องวางแนวป้องกันขณะที่ในตัวเมืองหาดใหญ่ซึ่งประชาชนเริ่มกังวลเพราะน้ำจากคลองรอบนอกเริ่มมากขึ้นจากการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในคลองอู่ตะเภาแม้จะเพิ่มขึ้นแต่ยังคงอยู่ในภาวะปกติยังขึ้นธงเขียวรวมถึงคลองระบายน้ำรอหนึ่งหรือคลองภูมิหรือคลองภูมินาถดำริที่ผันน้ำจากคลองอุตภเปาก่อนผ่านตัวเมืองหาดใหญ่แม้จะยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ก็สามารถรองรับน้ำได้มากกว่า หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งมากกว่าช่วงที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ในเมืองหาดใหญ่เมื่อปี ห้าสาม หรือ สิบ ปีที่ผ่านมาและยังไม่น่าเป็นห่วงเช่นกัน และทั้งหมดนี้ก็คือภาพน้ำท่วมทั้งในพื้นที่บ้านทุ่งใหญ่ หน้าปั๊มปตท.ถนนกาญจนวนิชและสภาพน้ำในคลองอุตภเปาและคลองระบายน้ำภูมิภาคดำริที่ทางทีมงานตัวพ่อและใจสงขลา ลงพื้นที่นำมาให้ได้ชมกันครับ
ไม่ได้ถือแล้วเราไปได้ แต่บางอัน
ไม่ไป
เข้าไปได้
ไม่ไป
มาไปคน
เราเราก็แล้วก็ว่าโยว่าผ่าน ว่าว่ากันโยว่าผ่าน
พี่ระวังไอ้นี่กัดนะ
น้อง
ช่องเจ็ดสี